สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บิมค่ะ
แตนค่ะ
พวกเรามาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาสหวิทยาการผู้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพรุ่นที่ 3 นะคะ วันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการ What is Rehab ค่ะ
และในวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่รุ่นที่1กันนะคะว่าสาขาของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนเป็นยังไงกันบ้างและจะให้พี่ๆนะคะมาเล่าประสบการณ์การเรียนการทำงานในโรงพยาบาลด้วยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับพี่ๆนะคะท่านคณบดีได้มารอเราอยู่แล้วเราไปสวัสดีท่านกันเลยค่ะ
บัณฑิตก่อนจบเนี่ยนะครับก็จะสามารถจะตั้งธุรกิจตัวเองสานฝันตัวเองได้ เราหล่อหลอมในการที่เป็นการ practice university base ผมรองศาสตราจารย์ดรสุรพงษ์ พินิจกลางครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งลูกศิษย์บรรดาลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับก็ในบรรดาผู้ประกอบการทั้งหมดก็เรียกผมว่าอาจารย์แดงครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนื่องจากเราเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับใน DNA ของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนักวิทยาศาสตร์หัวการค้า ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เป็น DNA ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเลยนะครับเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยผู้รับอนุญาตคือสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และหอการค้าไทย เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจเนี่ยเริ่มตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 เลยเราก็จะมีรายวิชาที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจและความเป็นเจ้าของผู้ประกอบการบัณฑิตก่อนจบเนี่ยนะครับก็จะสามารถจะตั้งธุรกิจตัวเองสานฝันตัวเองได้ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับในสาขาแบบนี้นะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พร้อมสร้างนักวิทยาศาสตร์หัวการค้าทุกความฝัน และพร้อมพัฒนาสู่ความสำเร็จของน้องๆทุกคนครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง I know you know ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตีนะคะ พี่กุ๊กกิ๊กค่ะ แล้วก็พี่แอมนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าคำถามที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ พี่ตีค่ะบิ๊มอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่มาสมัครในสาขานี้คืออะไรเหรอคะ
ค่ะเริ่มต้นจากการชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วค่ะชอบทางด้านสายงานสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็พอดีมีเพื่อนแนะนำมาก็เลยศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ มันน่าสนใจมากอย่างเช่นมีการ สอนเรื่องการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุด้วยค่ะแล้วอย่างที่บ้านก็มีผู้สูงอายุด้วยก็เลยสนใจด้านนี้ค่ะ
พี่กุ๊กกิ๊กคะถ้าสมมติเราเจอวิชาที่ยากๆหรือวิชาที่เราไม่ถนัดเนี่ยเราควรปรับตัวยังไงดีคะ
ในเทคนิคของแต่ละคนเราจะไม่เหมือนกันนะคะของอย่างเช่นของพี่อ่ะจะทบทวนตัวเองแล้วก็สร้างเทคนิคเฉพาะแล้วก็จะมีดูเรื่องวิชาที่สำคัญค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆก็เดอะแก๊งเราเนี่ยแหละค่ะก็ช่วยกันอ่านหนังสือช่วยกันติว ประมาณนี้ค่ะ
เวลาอ่านหนังสือก็จะมานั่งอ่านรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ตอนที่เราเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเหนื่อยไหมคะพี่แอม
ถ้าเป็นตัวพี่เองพี่คิดว่าก็เหนื่อยค่ะแต่ถ้าเราแบ่งเวลาการทำงานการเรียนให้มันดีมันก็จะไม่เหนื่อยค่ะ
ถือว่าเป็นการฝึกจัดเวลาไปในตัวเลยนะกันนะคะ พี่ตีคะแตนอยากรู้ว่ามุมมองของพี่ตีเนี่ยที่มีต่ออาชีพด้านบริการสุขภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะมุมมองด้านอาชีพการบริการด้านสุขภาพนะคะ ส่วนตัวมองว่าเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะเราต้องมีความใส่ใจทุกๆรายละเอียดให้มากที่สุดค่ะอย่างเช่นรายละเอียดส่วนตัวของผู้ป่วยค่ะข้อห้ามข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รายละเอียดทางด้านจิตใจของผู้ป่วยตรงนี้ก็เราต้องดูเหมือนกันค่ะ
แล้วคนบุคลิกแบบไหนคะที่เหมาะสมกับการเรียนสาขานี้ค่ะ
บุคลิกที่เหมาะสมนะคะก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนมากเป็นพิเศษแล้วก็มีความใจเย็นค่ะ
เป็นอาชีพบริการนะคะก็เลยต้องใจเย็นค่ะ
ค่ะแล้วพี่ตีคะอย่างที่บอกว่าต้องระวังด้านจิตใจของผู้ป่วยเนี่ยเราพอจะมีคำพูดไหนที่ให้กำลังใจเขาได้บ้างคะ
ค่ะก็อย่างเช่นวันนี้ทำได้ดีกว่าเมื่อวานนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทำกายภาพให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะนอกจากที่เราจะต้องดูแลด้านร่างกายของผู้ป่วยแล้วเนี่ยการที่เราใส่ใจแล้วก็ให้กำลังใจผู้ป่วยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพี่กุ๊กกิ๊กคะอย่างที่หนูรู้มาเนี่ยสาขาเรามีการเรียนภาคปฏิบัติที่โรงพยาบาลด้วยหนูอยากรู้ว่ามันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอคะมันยากไหมคะ
การเรียนภาคปฏิบัติของกับทางโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ของเราอ่ะจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง กระดูกค่ะเรื่องการดูแลผู้ป่วยในผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องทางสมองก็อย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นสโตรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมบำบัดอย่างเช่นผู้ป่วยฝึกเรื่องการใช้อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง หัวใจและปอดค่ะ ใช่
อืม
ถามว่าสนุกไหมยากไหมก็แล้วแต่บางวิชา แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็จะเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เราได้เจอจริงและได้ปฏิบัติกับทางโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ค่ะเราก็ได้ลองปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะแล้วสังคมในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่แอม
ถ้าถามถึงสังคมในการทำงานนะคะ พี่ๆทุกคนก็คือช่วยเหลือกันค่ะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าติดขัดตรงไหนก็สามารถถามกันได้พี่เขาพร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้เราค่ะ
ค่ะเห็นไหมล่ะคะน้องๆว่าสาขาของเราเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนแถมพี่ๆเขายังใจดีมากๆอีกด้วยค่ะแต่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันต่อในช่วง Rehab Review
Rehab เอาละค่ะ เราอยู่ในช่วง Rehab Review ช่วงนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากรุ่นพี่รุ่นที่ 1 2 คนนะคะ มารีวิว Real Life ทั้งการทำงานการเรียนไปด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า Rehab เนี่ยย่อมาจากอะไร Rehab ของเรานะคะ ย่อมาจาก Rehabilitation นะคะ ที่แปลว่าการฟื้นฟูค่ะ นั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกที่พี่อิงกันเลยดีกว่านะคะ พี่อิงคะวิชาที่พี่อิงชื่นชอบที่สุดคือวิชาอะไรคะ
วิชาที่ชอบที่สุดก็คงจะเป็น hydrotherapy ค่ะ หรือว่าธาราบำบัด เพราะว่าเป็นการทำกายภาพรูปแบบไหนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ดูน่าตื่นเต้นดีค่ะ
แล้วธาราบำบัดมันคืออะไรเหรอคะพี่อิง
การทำธาราบำบัดนะคะ ก็คือการนำคุณสมบัติของน้ำมาช่วยในการฟื้นฟูสุขภาพสำหรับคนไข้ที่ออกกำลังกายบนบกได้ไม่ค่อยดีค่ะ คนไข้ก็จะมาลงสระธาราบำบัดค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่เฟรมช่วยรีวิวหนึ่งเหตุการณ์ที่ประทับใจต่ออาจารย์ท่านนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ เนื่องด้วยสาขาเราเป็นสาขาที่เปิดใหม่นะคะ อาจารย์ก็จะคอยดูแลพวกเราแม้กระทั่งการลงทะเบียนเรียน เนื่องด้วยพวกเราต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย จึงไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาลงทะเบียนเรียนเอง หรือดำเนินการเรื่องอะไรในมหาลัยเลยด้วยซ้ำก็มีอาจารย์เนี้ยค่ะ คอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ถามกันมาขนาดนี้แล้วนะคะปิมก็อยากให้พี่อิงเนี่ยช่วยรีวิวเป้าหมายการเรียนของตัวเองหน่อยค่ะ
เป้าหมายของพี่นะคะ ก็เพื่อนำมาประกอบอาชีพเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าคือเรียนจบก็จะทำงานสายนี้ต่อโดยตรงเลยค่ะ
หลังจากที่จบไปแล้วนะคะ พี่อิงจะต่อสายอาชีพเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือจะเป็นผู้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพแบบนี้ต่อไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ไขข้อสงสัยไปแล้วนะคะ ว่าสาขาของเรามีการเรียนการสอนยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ อยากให้พวกพี่ๆเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่จะเข้ามาเรียนในสาขานี้หน่อยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ สาขาสหวิทยาการผู้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพสำหรับน้องๆที่สนใจงานสายสุขภาพนะคะ น้องๆจะได้ประสบการณ์การเรียนรู้เกี่ยวกับกายภาพมากมายเลย ทั้งวิธีการฝึกอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ แล้วก็จบไปแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะ
ค่ะฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ที่จะสนใจในสาขาเรา แน่นอนว่าอาจจะเหนื่อย เพราะว่าเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย แต่แน่นอนว่าทุกคนจะได้ประสบการณ์ที่ทำงานได้จริง และมีอาชีพได้รองรับหลังจากเราเรียนจบแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆรุ่นหนึ่งมากเลยนะคะ ที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับพวกเรา แถมยังได้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากรายการของเรานะคะ และอย่าลืมทำตามความฝัน followyourdreams กันนะคะงั้นวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย